นี่กูรูเอมี่ Channel นะครับ ก็ได้มาถึงร้าน ข้าวแกงบุฟเฟ่นะครับ ชื่อร้านแม่เล็กบุฟเฟ่นะครับ ก็จะมีข้าวมันไก่ไก่ทอดข้าวขาหมูต้มเลือดหมู แล้วก็เป็นพวกข้าวแกง ขอบอกว่าอิ่มละ 49 บาททำได้ไงอ่ะ แต่ของแบบนี้นะก็อยากจะบอกว่า มีที่ชัยนาทแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวมะระไก่ก็มีนะคะเป็นบุฟเฟ่ก็ 39 บาท คือแต่ถ้ารวมๆ whatever โดย ever ก็คือ 49 บาท เดี๋ยวเราไปทานข้างในกันนะครับ ว่าร้านข้าวแกงแม่เล็กบุฟเฟ่มีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้ของก็สดนะน่าทานอยู่ มีส้มตำด้วยล่ะ แล้วก็ตักให้พอทานนะคะ ถ้าเหลือก็จะมีการปรับนะคะ แล้วก็มีรายการจ่ายคนละครึ่งด้วยนะ ขออาหารก็ไม่ขี้เหร่นะ มีแกงสับปะรด มีแกงมะระนะคะ มีต้มฟัก มีน้ำแกงเยี่ยมชาย ผัดถั่วงอกเลือดหมู นะคะ มีผัดนะคะผักกาดดองนะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวผัดพริกแกงนะคะ ผัดไชโป๊นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเมนูสุขภาพ แล้วก็จะมีผัดมะเขือยาวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีก๋วยเตี๋ยวมะระบุฟเฟ่นะครับ ก็อิ่มละ 39 บาทนะครับที่อยากจะบอกว่าเป็น signature highlight ที่แบบว่าระดับคนธรรมดา แล้วก็สามารถเข้าถึงง่าย แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยก็เป็น เน้นในเรื่องความสะอาด แล้วก็พิถีพิถันในเรื่องการทานด้วยนะครับ
เดินไปเรื่อยๆ
ก็ อยากจะบอกว่า มีหลายอย่างอันนี้บุฟเฟ่ต์เขาก็ให้เติมเลยนะว่ามีอะไรบ้าง เนาะคืออยากจะบอกว่าเป็นร้านอาหารที่มี โภชนาการก็เกี่ยวกับเรื่อง สุขภาพดีนะก็ตักให้แค่พอทานนะครับ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า มีความสุขกับการทานบุฟเฟ่ต์นะครับ คือไม่ได้จำกัดเวลานะครับอิ่มละ 49 บาทก็เป็นข้าวแกงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็น 39 แล้วก็เข้าร่วมโครงการจ่ายคนละครึ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งร้านที่คุณควรจะมาลองทาน ถ้าสำหรับคนชอบทานเกี่ยวกับอาหารประเภทผัดผักเพื่อสุขภาพเบาๆนะครับ ที่ชัยนาทเมืองเล็กแต่ไม่เล็กในใจมีครับ นี้นะกูรูเอมมี่ Channel ก็มาอยู่กับเจ้าของร้านแม่เล็กบุฟเฟ่นะครับ ก็อยากจะบอกว่าอยากจะถามพี่ว่ามีแรงจูงใจอะไรที่ทำให้เกิดบุฟเฟ่นะครับ ในภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ย
คือเนื่องจากว่า คนไทยคนชัยนาทเนี่ย ก็ชอบทานข้าวแกงด้วยตัวของยุ้ยเองก็ชอบทานข้าวแกงแต่ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งเราไปทานข้าวแกงเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าของเขาถูกมาก
อ่า
แต่ว่าเราไป3คนข้าวราด2อย่าง3 จานกับข้าวอีก2ถ้วยเช็คบิลออกมา300กว่า
อ่า โอ้
เราก็เลยมีความคิดว่าโหแล้วถ้าคนที่เขา คือ baseline คืออาชีพกลางๆใช่
ไม่ ไม่ได้มีรายได้เยอะขนาดนั้น
แล้วจะทำยังไงอะทานข้าวมื้อเดียวแค่3คนพ่อแม่ลูกเนี่ยเช็กบิลออกมาเขาบอกเขาถูกมากแล้ว300กว่าในร้านที่ในชัยนาทเลยค่ะก็เลยมีความคิดว่า
ฮะ
เฮ้ยเราไปที่อื่นเนี่ยเราเห็นเขามีขายข้าวแกงบุฟเฟต์5 9 6 9แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความคิดว่าชัยนาทเนี่ยเป็นเมืองเล็ก คนโดยทั่วๆไปเป็นคนพื้นที่
อ่า
อาชีพหลักของชัยนาทเลยเนี่ยก็จะมีกลุ่มอาชีพข้าราชการ
อ่าใช่
กับกลุ่มเกษตรกรนะคะพวกนักธุรกิจน้อยมากนะคะเราก็เลยว่าเออลองดูไหมเหมือนแบบ ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักเพราะว่าเป็นคนชอบทำอาหารได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักหนึ่งแล้วก็ได้เหมือนเศรษฐกิจแบบเนี้ยเออ คือเดินเข้ามาเนี่ยคุณวางตังค์ไม่ถึง50 บาทคุณอิ่มเลย
อืมอันนี้
อิ่มเลยชนิดที่แบบ คือคนใช้แรงงานก็สามารถเข้ามาร้านเราได้
เห็นไหมอันนี้มันก็เป็นเรียกว่าความตั้งใจนะครับของพี่เจ้าของร้านนะครับพี่ยุ้ยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็คืออยากจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยความสะอาดเนี่ยพี่ยุ้ยก็รับรองเลยว่าเรื่องความสะอาดเนี่ยตรงตามมาตรฐานเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่าอาชีพหลักที่เป็นพยาบาลวิชาชีพ
น่ะ
ชำนาญการอยู่ที่โรงพยาบาลชัยนาทนะคะ
เห็นไหมพี่ยุ้ยเป็นพยาบาลด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เห็นเขาบอกว่าพี่มีทำโครงการจ่ายคนละครึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรารับ การชำระเงินทุกช่องทางนะคะโอนพร้อมเพย์จ่ายคนละครึ่ง แล้วก็ True Wallet อะไรพวกนี้
มีจ่ายคนละครึ่งอีกอะถูกขนาดนี้อะเห็นปะล่ะถ้าเกิดใครขับรถผ่านมาชัยนาทนะไม่ต้องผ่านไปเฉยๆแม้แวะฝากท้องไว้ที่ร้านแม่เล็กบุฟเฟ่ต์เนี่ยร้านพี่ยุ้ยเนี่ยนะครับจุดที่ตั้งนี่พี่ยุ้ยบอกพิกัดให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนิดนึงนะครับ
ค่ะ พิกัดชัดเจนก็คือตรงข้ามการไฟฟ้าชัยนาทแต่ถ้าสมมุติว่า คุณลูกค้ามาจากสายเอเชียก็ เลี้ยวซ้ายเข้าเมืองตรงมาเลยตรงมาอย่างเดียวเลยค่ะเลยหน้าสวนนกเห็นปั๊มปตทอยู่ซ้ายมือข้ามแยกมาให้ชิดซ้ายได้เลยจอดหน้าร้านเลยค่ะ
อ่ะ นั่นไงเห็นไหมไม่ยาก
แต่ ค่ะแต่ถ้ามาจากทางมโนรมก็คือวิ่งตรงมาผ่านหน้าวิทยาลัยเทคนิคชัยนาทแล้วก็ เลี้ยวซ้ายมาเหมือนกันค่ะผ่านปตทเลี้ยวซ้ายแล้วมายูเทิร์นตรงสามแยกเขื่อนก็ชิดซ้ายจอดหน้าร้านได้เลยที่จอดรถรองรับได้ค่ะสถานที่รองรับได้
เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับเป็นอีกร้านอาหารหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่คุณมาท่องเที่ยวชัยนาทเพราะฉะนั้นชัยนาทเมืองเล็กแต่ไม่เล็กในใจนะครับ กับร้านแม่เล็กบุฟเฟ่ต์ข้าวแกง 49 บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตาม Subscribe นะครับ ในช่องของกูรูเอมี่ Channel นะครับ หรือใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับ โหระเวชศรีธนนชัย หรือ I ทับ ITHABB นะครับ TONGNUEASUK สุขนะครับ ก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับ เรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับ เรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับ มีครบจบที่เราครับ